สวัสดีครับเราสู่ Mr.Phoops Channel นะครับ ผมภูผานะ ผมจบจาก University of Cambridge สาขา AI Engineering นะครับ ผมเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองจนกระทั่งผมสอบ IELTS ได้ 8 นะครับ ไม่ใช่เพราะว่ากูเก่งอังกฤษแต่ด้วยวิชามารต่างๆ ที่ผมสะสมมาทั้งหมดในการสอบ 14 ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS ของผมนะครับก็ add line ทักมาในลิงก์ใน description ข้างล่างนะจ๊ะ skill ละ990 บาทเท่านั้นนะ ถูกและดีที่นี่ที่เดียวนะครับ Mr.Phoops Channel มาวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของการสัมภาษณ์นะสัมภาษณ์เนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนนะต้องเจออยู่แล้วไม่ว่าจะสัมภาษณ์เข้ามหาลัยสัมภาษณ์เรียนสัมภาษณ์เข้าทำงานสัมภาษณ์ที่อะไรก็ตามต้องเจออยู่แล้วนะครับสัมภาษณ์ยังไงให้ไม่ตื่นเต้นนะครับ อ่ะแน่นอนมันต้องตื่นเต้นอยู่แล้วทุกครั้งที่สัมภาษณ์ขนาดกูยังตื่นเต้นเลยนะแต่ทำยังไงให้เราแบบข่มมันไว้แล้วทำยังไงให้มันมีเทคนิคอะไรที่กูใช้แล้วกันอย่างนี้แล้วกันที่มันจะสามารถช่วยให้พวกมึงเนี่ย ลุยไปได้โดยที่ตื่นเต้นน้อยลงโอเค อ่ะผมทำคลิปนี้เพราะว่าคอมเมนต์หนึ่งนะครับจากคุณเลขที่10 29สิริกัญญานะครับถามมาว่าขอ how to ไปสัมภาษณ์มหาลัยแบบมั่นใจหน่อยได้ไหมคะตอนนี้กังวลมากตื่นเต้นด้วยค่ะกลัวทำได้ไม่ดีนะมาเพราะฉะนั้นวันนี้มันจะมาเทคนิคนะครับจะมาพูดถึงเทคนิคนะไม่ได้มาด่าน้องเขานะ ฟังนะครับเทคนิคนี้คือ ฟังนะครับ มึงต้องเข้าใจเลยว่า interviewer ไอคนที่มาสัมภาษณ์เรานะครับเป็นแค่คนธรรมดา คนหนึ่ง หลายคนบอกจริงเหรอแต่เขาอยู่สมมติว่าเราสัมภาษณ์เข้ามหาลัยแต่เขาเป็นคนข้างในมหาลัยที่เราอยากไปนะ มึงต้องคิดดูนะว่าตอนเช้าก่อนที่เขาจะมาสัมภาษณ์มึงอ่ะเขาก็ขี้เหมือนกันถูกไหมมึงขี้ก่อนที่ไปสัมภาษณ์ถูกไหมเขาก็ต้องขี้ก่อนที่เขาจะมาสัมภาษณ์มึงนะเขาก็เป็นแค่คนคนหนึ่งเขาไม่ได้อรหันต์ตรัสรู้มาจากที่ไหนนะครับเขาก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตปกตินะกลับบ้านไปหาลูกหาเมียนะครับเขาก็แค่ทำงานที่นั่นเฉยๆนะครับเขาก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งมึงลองคิดสภาพนะครับทุกครั้งที่กูตื่นเต้นก่อนเข้าไปเนี่ยกูจะคิดสภาพคน interviewer หรือว่าผู้สัมภาษณ์เราเนี่ยนั่งขี้อยู่ มึงลองคิดดูดิมึงลองคิดดูนะ เขาก็เป็นแค่คนธรรมดาแล้วมึงจะเข้าใจเลยว่ามึงก็แค่คนธรรมดาเราแค่มาคุยกันแค่นั้นเองนะไม่ต้องไปคิดว่าโหเขามีพลังอำนาจเขาไม่ได้มีที่อะไรเลยนะเขาเป็นแค่คนคนหนึ่งที่ขี้เหมือนเราทุกเช้า แค่นั้นเองนะเขาอาจจะไม่ได้ขี้ตอนเช้าอาจจะขี้ตอนเย็นก็ได้หรือ 2-3 วันที อันนี้กูแล้วแต่อ่ะมาประเด็นก็คือมึงต้องเข้าใจก่อนว่าเขาเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งนะครับ มึงลองคิดสภาพเขาขี้ มึงจะรู้เลยว่ากูก็ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นโอเคไหม นี่คือเทคนิคที่กูใช้ตลอดนะครับกูไปสัมภาษณ์เคมบริดจ์เนี่ยกูก็คิดแต่ professor ที่มานั่ง interview กูเนี่ยหัวโดดเนี่ย ก็เขาก็ขี้สภาพเขาขี้อยู่ โอเคนั่นแหละนี่คือวิธีการเอาตัวรอดของผมนะครับเวลากูตื่นเต้นทุกครั้งกูจะรู้สึกว่าเขาก็เป็นแค่คนธรรมดาแหละวะ กูก็เป็นคนเหมือนกันทำไมกูแค่นี้กูไปพูดในสิ่งที่กูรู้ทำไมจะทำไม่ได้วะแค่นี้เอง โอเค นี่นะครับนี่คือวิธีทำให้ตัวเองไม่ตื่นเต้นนะครับ2 สองคือเราต้องซ้อมดีๆนะครับ ซ้อม interview ซ้อมพูดเยอะๆอ่ะซ้อมพูดอะไร ซ้อมพูดกับคนอื่นก็ดีนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการพูดกับตัวเองนะครับ พูดกับตัวเองคือการพูดแล้วถ่ายวิดีโอตัวเอง แล้วดู feedback ว่าตัวเองพูดผิดพูดถูกยังไง เวลาตัวเองพูดมีข้อดีข้อเสียยังไง feedback เยอะๆ คนที่ทำหรือคนที่เรียนเก่ง หรือคนที่แบบเก่งอะไรก็ตามนะครับเขาไม่ได้ทำมาอย่างเดียว เขาต้องดู feedback ด้วยนะ ถ้าสมมุติว่ากูสอบเลขแล้วกู practice เลขทำเลขทุกวัน แต่กูไม่ดูเฉลย กูจะเก่งไหม กูก็ไม่เก่งถูกไหมกูต้องดูเฉลยต้องดูไอ้เหี้ยมันผิดตรงไหนวะ เออกูต้องเพิ่มตรงนี้นะ กูต้องไปศึกษาตรงนี้เพิ่ม feedback ถูกไหม feedback นั่นสำคัญมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามึงอยากจะไป interview ก่อนที่มึงจะไป interview นะครับ 7 วัน 2 อาทิตย์ เดือนหนึ่งมึงถ่ายวิดีโอตัวเองสัมภาษณ์สัมภาษณ์พูดพูดพูดแล้วดูดูว่ามึงพูดผิดตรงไหน ดูว่ามึงพูดถูกตรงไหน อะไรดีอะไรไม่ดี แล้วเอามาปรับปรุงโอเคไหมนี่คือการซ้อมนะครับสองอย่างนี้ถ้ามึงทำบ่อยๆ ถ้ามึงถ่ายวิดีโอเองตัวถ้ามึงถ่ายวิดีโอตัวเองบ่อยๆ แล้วดูทุกวัน มึงจะเข้าใจว่า เออ มันจะตื่นเต้นน้อยลงเว้ยนะเพราะมึงรู้ว่ามึงเฮ้ยมึงก็ดีแล้วนี่หว่าไอ้เหี้ยกูเห็นตัวเองแล้วเอ้ยกูดีแล้วนี่หว่า มันจะตื่นเต้นน้อยลง โอเค มาเพราะฉะนั้นวันนี้สรุปให้ฟังนะครับ คลิปนี้มีอยู่ 2 อันนะครับ2ประเด็นใหญ่ๆถ้าเกิดว่าพวกมึงไปสัมภาษณ์ พวกมึงต้องไปสัมภาษณ์มหาลัยสัมภาษณ์งาน แล้วตื่นเต้นนะครับสองประเด็นใหญ่ๆหนึ่งเขาก็เป็นคนเหมือนกันไอ้คนสัมภาษณ์เรานะมึงลองคิดสภาพเขาขี้นะทุกเช้าแม่งก็ต้องขี้เหมือนมึงอะนะเพราะฉะนั้นแม่งเป็นคนธรรมดา ไม่ได้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ที่ไหนนะจ๊ะสองมึงซ้อมเยอะๆด้วยการถ่ายวิดีโอดู feedback ตัวเองนะครับ แล้วมึงจะเห็นว่ามึงดีตรงไหนไม่ดีตรงไหน มึงพัฒนา improve improve จนกระทั่งมึงกลายเป็นคนที่มึงชอบนะตอนนี้จนกระทั่งมึงพูดจนมึงเก่งพอที่มึงชอบตัวเองพูดนะครับ ตอนนั้นแหละมึงจะตื่นเต้นน้อยลงกูบอกเลย โอเค อ่ะเพราะฉะนั้น 2 ข้อนี้เอาไปใช้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นน้องสิริกัญญา 29 เนี่ย ทุกคนเอาไปใช้ได้หมดนะ กูบอกเลย โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้ช่อง Mr.Phoops ด้วยนะครับ ตอนนี้ 36,000 subscriber แล้ว ขอบคุณทุกคนมากนะจ๊ะ แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากเรียน IELTS นะครับ add line ทักมาเลยลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะจ๊ะ 990 เท่านั้น เจอกัน